สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มรถซีดาน นั่นก็คือ Honda City รถที่ตอบโจทย์ทั้งความคุ้มค่าความประหยัดและดีไซน์ที่ทันสมัยไปดูกันเลยว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากภายนอกของ Honda City รุ่นล่าสุดมาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นและสปอร์ตมากขึ้นกระจังหน้าทรงใหม่สีดำเงาไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ทำให้ดูหรูหรายิ่งขึ้นล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วเพิ่มความพรีเมียมเส้นสายตัวถังเน้นความลู่ลมให้ดูทันสมัย และยังช่วยในเรื่องของ Aerodynamic อีกด้วย ภายในของ Honda City มีการออกแบบที่เน้นความเรียบหรูและใช้งานง่าย วัสดุภายในมีคุณภาพดีเบาะนั่งนุ่มสบายมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติให้ความสะดวกสบายตลอดการขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Honda City ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร วีเทค Turbo ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลแต่เร้าใจ พร้อมทั้งประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยมการเร่งแซงหรือการขับขี่ในเมืองและทางไกลก็ทำได้ดีไม่มีสะดุด เรื่องความปลอดภัยก็ถือเป็นจุดเด่นอีกข้อหนึ่ง Honda City มาพร้อมกับระบบ Honda SENSING ที่มีฟังก์ชันต่างๆ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันและกล้องมองหลังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ จุดขายสำคัญของ Honda City คือความคุ้มค่าที่ได้ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัยในราคาที่จับต้องได้ อีกทั้งยังมีพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง สมรรถนะที่เหนือความคาดหมายสำหรับรถในกลุ่มนี้ทำให้เหมาะกับคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลาย สำหรับราคาของ Honda City จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถึง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้กลับมาอย่างมาก สรุปแล้ว Honda City เป็นรถยนต์ที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานที่มีความลงตัวทางด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะพร้อมระบบความปลอดภัยที่ทันสมัย หากคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานได้ดีทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล Honda City คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า